อันนี้อันนี้เป็นขา
น้องน่าจะเนี่ย
มาฮะทุกท่านสวัสดีครับ
อันนู้นอะไรอ่ะ
ขั้นแรกก็นี่มี เอฟ ซี ส่งของมาให้ก่อน แกะดูเลยเนาะเพราะเราจับดูแล้วว่ามันคืออะไร พี่เบาเป็นคนที่
คัตเตอร์เราเป็น
นะครับแค่สัมผัสก็รู้แล้วนะ
เดี๋ยวรอพี่บ่าวแกะก่อน
รู้แล้ว
ครับว่าคืออะไร
รู้หมดเลย
ก็เลยจะทำการแกะ
เดี๋ยวมาเกะเลย
อันนี้จากเอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้กับบ้านน้องๆนะครับ
เนี่ยตามพี่น้องเกะเลย
ก็ขออนุญาตแกะก่อนเลย
อันนี้มันน่าจะเป็นวัสดุอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ
อืม
ใช่
เกี่ยวกับก่อสร้างเนี่ยแหละ
จาก จากจากไหน
แกะเลย
จากกรุงเทพ
เนี่ย
สองชิ้นนี้นะ
สามพี่น้องอ่ะ
สองชิ้นเผื่อไว้ให้พี่บ่าว
แต่บอกว่ามาบ้านสามพี่น้องเนาะ เราขออนุญาตแกะนะฮะเพราะว่าเผื่อจะเป็นงานที่จะสามารถทำงานได้เลยเราก็เลย
เพราะว่าไม่ได้ระบุน้องไง
อืม อาจจะไม่ใช่ของส่วนตัวนะครับ
ถ้าระบุ
ก็เลยต้องขออนุญาตน้องๆแกะดูแล้วก็
อันนี้คือหิ้งพระนะครับผม
จะได้ทำงาน
เผื่อว่าเป็นสิ่งที่เราต้องติดต้องอะไรเนาะ
ใช่ใช่เผื่อประมาณนั้นแหละ อันนี้คือขาเหล็กฉาก
ได้ได้เลย
โอ้
สำหรับทำหิ้งพระ
นี่
ฮะ
นี่
ปักพ่วง
ไม่น่าละมันหนัก
โอ้โหจัดเต็มจัดเต็มนะ
โอ้อันนี้เป็นของน้องๆแหละ อันนี้เป็นของน้องๆแหละทางนั้น
เยอะมาก
ไม่ใช่ของเราแล้วล่ะ
ปักมาฐานด้วยนะครับผมนะ
เออเออ
มอกรับรองด้วยนะครับมอก
งั้นก็ ขอขอโทษน้องๆที่แกะก่อนเดี๋ยวเราเก็บไว้ให้น้องๆคือ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้สุดตัวนะคือก็เราก็ไว้ให้น้องหมดเลยนะ
โอ้
เออ
ครับผม
นี่มันหลายอันมากเลย
สามอัน
สามชุดนะครับผม
สามชุด
ขออนุญาตดูหน่อยนะ
โอ้โหนะครับผม เอฟ ซี ของพวกเรามัน
หนักตึ๊บเลย
ใช่
เออ
เป็นมาตรมาตรฐานมีที่ชาร์จมือถือด้วย
ทั้งหมด หนึ่งสองสี่
อ๋อตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นอุปกรณ์นะ
สี่ชุด
ใช่
ฮะทุกท่าน
มันหนักๆเนาะเราก็
สี่ชุดนะพี่
อ่า
นึกว่าเป็นอุปกรณ์ในการติดตั้ง
อ่า
เรานึกว่าเป็นอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ติดตั้งในบ้านน้องเนาะเราก็เลย
อืม
เอฟ ซี เป็นชุดปลั๊กไฟนะ
แกะดู ปรากฏว่าเป็นชุดปลั๊กไฟนะทุกท่าน
งั้นสรุปก็
ทั้งหมดสี่ชุด
จะมีอันเดียวกับ
เป็นชุดใหญ่ๆเลย
ไหนให้กัปตันโชว์หน่อย
นะลูกพี่นะฮะที่
มี
สวัสดีค่
ถืออยู่นะฮะ
ของดีเนาะ
ของดี
ะ
ที่จะทำ
มีแบบที่ชาร์จแบตที่อะไรด้วยแล้วก็สวิตช์แต่ละ
Channel นะคะ
ที่จุดเลย
โอ้ชาร์จมือถือก็ได้
มีมีมอกด้วย
นี่
อันรุ่นนี้แพงนะชุดนี้
ขอเกะก่อนนะเกะก่อนได้ไหมกว้างก็ใหญ่กว้างใหญ่แค่ไหนมีกล่องให้บอก
อ๋อ
นี่เปล่ากล้องนี้เปล่า
นั่นแหละบอกมีมีอยู่เอาไปลูกดู
เออ
ไหนแกะดูเลย
ของนี้ป่ะ
มาเดี๋ยวดูกว้างกว้างใหญ่แค่ไหน
อ่าอ่าลองแกะดูอันนี้คือขออนุญาตเนาะ
ครับผม ครับผม
ขออนุญาตถือวิสาสะแกะของน้องๆนะฮะเพราะว่า
ครับผม เรา เรามีจุดหมายให้ให้เสร็จไงให้ตามติดตั้งเนาะ
อืม
ทางผู้ใหญ่ใจดีท่านบอกอยู่ว่ามีอะไรมีอะไรนะ
นะครับ ครับ
นี่ป่ะ
เพราะว่าน้องๆก็ไม่สะดวกมาน้องๆไม่สบายนะฮะทุกท่าน
เราก็
อันไหน
ติดตั้งก่อน
เดี๋ยวเรา
มีอะไรเนี่ย
เหมือนจะใช่หรือเปล่า
อ๋อเราเสร็จเรากินเลย
ลองดูเนาะ
มีอะไรครับผมมาลุ้นกันได้สินะ
ก็ขออนุญาตแกะนะพี่
เฮ้ยมันจริงเหรอ
ครับผม โอ้
ใช่
ยัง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 
เสร็จเลย ยังแล้วโอ้ เอ๊ะ
อันนี้ก็เป็นขอ้งที่
อู
ไม่ใช่
ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้น้องๆ
อะไรเหรอ
อะไร คุณก็ว่าไปคุณคุณจะทำตกใจเลยคุณเห็นยังยัง
เหมือนจะเป็นผ้าเต็นท์นะ
ฮะ
เหรอ
เฮ้ยอันนี้ไม่น่าใช่แล้ว
อุ้ย
เมื่อกี้ใน
มันมาแล้วอ่ะมันมาแล้ว
ผ้าม่าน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 
มันมาครึ่งนึงแล้ว
มันมาครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
อ๋อผ้าม่าน
อะไรอ่ะ
ผ้าใบ
ผ้าใบคุม
รถ
เอาคุมรถเหรอ
โอเควะเลย
เอา
อันนี้เป็นผ้าใบนะพี่
ไปไหนบ่
ผ้าใบสองผืน
อ๋อ
เดี๋ยวนะใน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 ห่อเขาเขาส่งถึงใครเนี่ย
ไม่มีชื่อ
เขาให้คลุมอะไร
ไม่มี
คุณที่ล้อนี่ใช่ไหม
เป็นผ้าใบ
บ้านสามพี่น้อง
อืม
อาจจะไว้คุมข้างๆนี้หรือเปล่า
อ๋อเหรอ
เอามาล้างต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเอาเดี๋ยวก่อน
คลุมตรงไหน
ถ้าถ้าระบุมาไหม นี่ไงข้างๆระแนงนี้หรือเปล่า
ก็น่าจะเป็น
เป็นผ้าใบสองผืนครับไม่รู้ว่า
น่าจะเป็นบ้านหลังนี้แหละแต่เราไม่รู้ว่าเอาไปคุมตรงไหน
ใช่
คุมฟืนคุมครัว
น่าจะ
เอฟ ซี ที่ท่านส่งมาเนาะก็คอมเมนต์บอกหน่อย
เอาไอเดียเองเกียร์คอมเมนต์มา
เดี๋ยวเรา
อ่า
นะครับ
เราจะได้ไปติดตั้งให้ถูก
อ่า ท่านไหนที่ ส่งสิ่งนี้มาเนาะนะครับช่วยคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยว่านะ
ครับ
จุดประสงค์
ครับ จุดประสงค์ที่ท่านสั่งมาให้เราไปคลุมตรงไหน
อืม
นะครับเราจะได้ทำให้ถูก
อ๋อรู้แล้ว
นะ
เพราะใบด้านข้างไม่ใช่
พูดไปตันจบเลย
พอละ
รู้แล้ว
มาแข่งกันแน่
แต่แต่มันสามารถ
อ่ารู้แล้ว
ไปทำได้หลายที่คุมข้างคุมครัวคุมฟืนได้หมดตรงนี้ได้หมดได้หมด
ใช่ เอออะไรวะ
ไปลุ้นกล่องนี้นะ
โอ้ โอ้
มีกันกระแทกมาอย่างนี้เลย
หนังสือพิมพ์
อ่ะยังยังยัง
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยอย่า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 
เฮ้ยสาธุ
สาธุพระพระพระ
อย่าอย่าอย่า
มันจะใช่แล้วนี่
ไม่เป็นไร
อย่าด้วยนะ มีแผ่นเดียวทั้งหมดเหรอกล่องเดียว
ครับ
ไม่ติดที่นี่ติดหน้าบ้านเนี่ย
มีแถมมาด้วย
อย่าบอกนะกล่องเบลเลอร์เขาส่งเท่านี้มา
ไอ้กระดาษ
อันนี้ผ้าใบ
โอ้น้องไอ้มาถ่ายรูปหน่อย
เก็บไว้
อันนี้อยู่บนเพื่อนเลย
โอ้ยใหญ่ๆอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย โอ้ขอขอ
เฮ้ย
อะไร
นางนางพญา
ขอสาธุสาธุ สาธุสาธุโอ้
โอ พระเอ้ย
โอ้
ใช่แล้ว
พระหน้า
ไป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 
เฮ้ย
ปกหรือเปล่า
เรา
ไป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 เออเออ
เรามอบให้น้องก่อนไหม
ไอ้หม้อแล้วเราก็ตั้งให้เขาไหว้ก่อน
ไหวเลยบ่
ไว้เลย
แล้วไหนหิ้ง
หิ้งไง
นี่ไงหิ้งเราจะทำ
เราเราเราจะรู้หิ้งไว้เลยตั้งยังไงเนี่ย
อ๋อ
อ๋อท่านบอกว่า
ตรงไหนเราจะประกอบไง
โอ้
คือต้องเอาออกมาเราจะได้ดูรู้เนาะ
เออ ใช่เราจะ
โอ
ว่าขนาด้
เราได้ความกว้างของหิ้งแค่ไหนอ่ะ
อ๋ออ๋อ
โอ
เดี๋ยวข้าง้ในมีอะไรอีกไหม
ครับผม
อยู่แล้ว
หมดแล้วนะครับไม่มีนะครับมีหนังสือพิมพ์กันกระแทก
นี่มีสองอย่าง นี่เป็นราหูอมจันทร์
ในห้อง
อ่ะ
ทางเข้าหน่อย
เป็นราหู
เราเกะแล้วเปล่าเนี่ย
แล้วก็มีพระองค์เล็กแถมด้วย
เก็บไว้ต้องเดี๋ยววางนะ
ไม่รู้หน้าตาเป็นยัง
วางไว้บนบนบนนู่นก่อน
อืม
เออเก็บเลยเดี๋ยว
กูว่า
ดูหน้าตาหน่อย
เก็บเลยนะ
อืม อุ้ยโทษที
อ่ะ
ก็เป็นพระนะสิ
ปึ๊บ
อย่างนั้นเลยเหรอ
คือ
อันนี้อ๋อที่เก็บเมื่อกี้
ทางผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาท่านก็บอกอยู่เนาะว่ามีเป็นพระเนาะ
ใช่ใช่มีอยู่
ให้ให้เราเฮ้ยอันนี้
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองฮะคู่บ้านเรา
ครับผม
คอยปกปักรักษาให้อยู่เป็นสุขนะทีนะ
อันนี้สำคัญมากไหว้ก่อนดิ
นี่ว่า
<laughs> เป็น
คุณเป็นวิชาการเลยเราคุณวิชาการ
เป็นพระนี่สิ
พอผมเล่นก็ว่าพอตัวเองเล่นไม่ว่า
ได้อยู่
โอ้แบบซีนมาดีเนาะ
ใช่
การกระแทก
อย่างดีเลย
ดีมากเลย
อย่างดีเลย
ครับผม
ระวังนะ
พระพุทธชินราชหรือเปล่า
ถ้าหายใจเอาเปล่าวะ
ไม่ใช่พระอิฐพระปูนหายใจที่ไหนล่ะเห็นไหมเล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้ว
อันนี้เสร็จจะเป็นของ
เอาหอยนี่หายใจเอาเปล่า
อ๋อ
อย่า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 
อ๋อยังเหรอ
ตอนนี้ก็กำลังแกะอยู่นี่สิ
ท่านไม่หายใจเนาะ
โอ้ซีลมาอย่างดีเลย
ครับผมก็
ซีนดีมากเลย
กลัวกลัวหักไงเนาะกลัวท่านหักท่านจะ
อืม
มรณภาพอีกครั้งหนึ่งสอง
จะดีจะหน่อยสิเค
โอ้โอ้
ว่าเริ่ม
โอ้ย
ผู้ชินราช
ว่า ไม่ได้บุญหรอกดูแล้ว
โอ้สาธุ
ไม่ใช่
จะได้บาป
ผู้ชินราช ผู้ชินราชจะว่าผู้ชินราชอะไรวะ
โอ้
ไหนชื่ออยู่ตรงไหน
ผู้ชินราชผมรู้รู้เลยตามผมเนี่ย
โหน่าสน พระประจำจังหวัด
พระพุทธชินราชเนี่ย
อ๋อนี่ไง
พิษณุโลก ใช่ไหม
พระพุทธชินราช
นายเห็นไหม
พระพุทธชินราช
ผมผมบวชมาหลายปีผมรู้เลย
อืมลอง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 อ่านราย
สาธุ
สาธุครับ
ละเอียดดู
ผมบวชมาหลายปี
สาธุ
ครับผม
เยอะ
เอาแกะถุงเลยดีไหม
สมโพ สมโพธิรัตนโกสินทร์พ
เออ
ไหนก็ไหนๆแล้ว
ศสองห้าสี่สี่
โอ้โห้
โอ ไม่ธรรมดาเด้อไม่ธรรมดาเด้อ
สาธุก็ก็ขอให้ปกปักรักษาเนาะพวกเรา เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็
หลังจากเรารู้ว่าเป็นพระแล้วเรากรุณาวางที่สูงนะทีนี้นะไว้บนตู้ก่อนก่อนจะทำการติดตั้ง
เด็กๆด้วยนะครับผม ใช่อันนี้ไม่ตีลังกาตี ครับผมก็ขอให้ท่านปกปักรักษาพวกเราเนาะแล้วก็
โอ้เอา
เอฟซีทุกท่านด้วยนะครับผม
อืม อืมเอา
ผมทั้งเด็กทั้งสามแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ
อืมเอาเอาไว้ด้านบนก่อน
โอ้
ไว้บน
ขอขอ
สวย
ตู้ก่อนเนาะ
ปกหน่อย
เดี๋ยวที่เรา
ขอปกหน่อย
อืมอ่าฮะมันทันไม่ได้นะ โอ้โหครับผม
มา
อ่าเออรูปนี้เออเออสวย
เออขอปกหน่อยขอปกหน่อย
เออเออโอ้โห
สาธุ
ไปมาหาหมอ
สาธุ
เจริญพร
โทรศัพท์ไหม
สาธุอ่ะ เจริญเจริญ
วันนี้เรามีเจอกันข้างหน้าเนาะ
อย่างนี้หรือเปล่าพี่บ่าวมันต้องอย่างนี้หรือเปล่า
อืม สรุปนะฮะ
อย่างนี้เนี่ย
ใช่
ไม่ลองลองลอง
ของสองอย่าง
กลัวอะไร
ไม่ลอง
สามอย่างนะครับก็จะเป็น
ยังไม่พลิกเลย
ลอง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 
อย่างแรกก็จะเป็นปลั๊กไฟ
มาเสียวเลย
นะครับปลั๊กพ่วงอย่างที่สองก็จะเป็นผ้าใบ
อันนี้แสดงว่า อัน
อย่างที่สามสำคัญสุดทุกท่านนะครับเป็นพระ
เพิ่น สำหรับอ่าไว้รูปพ่อน้อง
พุทธชินราชนะครับนะ
ไม่อันนี้รูปพ่อน้องห้อยกับพระแล้วก็นี่คือเป็นเจกันไง
องค์หล่อพระพุทธชินราชนะครับจะทำหิ้งพระให้กับน้องๆนะฮะ
อ๋อทำ
อ๋อ
วางเจดอกไม้
สองชั้นทำสองชั้น
สองชั้นบ่
นี่นี่เป็นวางดอกไม้พวกเจกันไงพวกดอกไม้
หรือว่ายาวเลย
ไม่นี่ทหารอันนี้พระอยู่บนเลยวัน
อ่ะโอเค
นะพระอยู่บนแล้วก็รูปพ่อน้องห้อยไว้แล้วก็
เดี๋ยวเราก็ช่วยกันออกแบบอ่ะ
อันนี้วางเจกัน
อ่าฮะ
อืม
แม่
เรานิมนต์นิมนต์ท่านไว้ที่สูงก่อนเนาะนิมนต์ไว้
อย่างนี้เปล่า อย่างนี้เปล่า
ได้หมด
ที่สูงก่อน
เอา
โน่นไหม บนตู้
เอาไว้ไว้หลังตู้ก่อนอืมโอ
เดี๋ยวนิมนต์ไว้
วางไว้
เคไว้นี่มนก่อนนี่มนเรา
ไอ้ชั้นที่สองป่ะ
ไม่ใช่หลังตู้ก็พอ
นิมนต์ไว้
สูงสูงกว่าพวกเราแล้วอ่าโอเค
อ่าโอเค
เออครับ
นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยว
อ่ะโอเคครับผม
แล้วก็ก็คนต่อไป
ตอนนี้เราทราบแล้วนะทุกท่านนะครับว่า
ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ
คือนะครับพระนะครับพระพุทธรูป
หิ้งพระแต่ว่าไม่ทันได้ติดเอฟ
นะครับรูปหล่อนะครับ
ซี
ครับก็
พระพุทธชินราชนะครับ
ตกใจกับของ
พี่น้องที่ส่ง
ที่ส่งมาเนาะ
สมโพธิรัตนโกสินทร์สองห้าสี่สี่นะครับสาธุนะครับ
มาปกปักรักษาพวกเราแล้วก็ เด็กทั้งสามแล้วก็
ขอให้บุญกุศลนะครับถ้า
ก็ขอให้ปกปักรักษาทุกท่านนะครับผมทุกท่าน
นะครับทุกท่านที่รับชมเนาะนะครับปกป้องคุ้มครองรักษาด้วยนะครับนะ
เอฟซีทุกท่านที่เราร่วมทำในครั้งนี้นะครับผม
พระพุทธชินราช
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่นะครับส่งสิ่งนี้ให้
ครับใช่ใช่
ฝากคู่บ้านคู่เมือง
ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ให้กับบ้านน้องๆนะ